สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมอาร์ตนะครับที่ฟาร์ม heropom ของเรานะครับแต่วันนี้นะครับในโอกาสวันแม่นะครับผมหลายๆคนก็จะไปพบคุณแม่นะครับอาจจะมีพาตัวแสบไปหาคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับวันนี้นะครับอาจจะเป็นวันแม่แรกของจาขอบนะครับเพราะว่าหนุ่มน้อยเกาหลีอาจจะยังไม่เข้าใจวันแม่เมืองไทยคืออะไร วันนี้นะครับสำหรับวันแม่นี่มาพร้อมกับนี่เลยพวงมาลัยสวยงามมากๆนะครับวันนี้ขอมาแจ้งโปรโมชั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า heropom ของเราได้ทำเซตโปรโมชั่นสำหรับวันแม่ให้คุ้มค่านะครับเอาใจคุณแม่คุณลูกแบบสุดๆไปเลยนะครับเป็นเซตที่อยู่ในของหมวดหมู่ของการดูแลขนไม่ว่าจะเป็นนี่เลยวีซีสแตนเลสนะครับสเปรย์พอยตันแชมพูพอยตันแล้วก็เจ้าขนฟูนะครับสุดยอดวิตามินที่ดูแลทั้งขนทั้งผิวทั้งข้อสะบ้าวันนี้ก็เลยมาจัดโปรให้คุณแม่นะครับแล้วก็คุณลูกน่ารักน่ารักแบบนี้ในเนื่องในโอกาสวันแม่เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับรีบกดสั่งได้เลยในลิงก์ LINE Shop ของ heropom นะครับวันนี้ผมกับสุดหล่อนะครับจากขอบจากเกาหลีนะครับผมพาน้องมาเรียนรู้วันแม่กันสักหน่อยก็ฝากแจ้งโปรโมชั่นไว้ด้วยนะครับหลายๆท่านยังไม่ทราบแล้วก็ทราบแล้วก็อย่าลืมคลิกนะเพราะถึงมันหมดแล้วหมดเลยไม่ได้จัดให้บ่อยนะครับโปรดีๆแบบนี้อย่าลืมเข้าไปคลิกสั่งซื้อได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสุขสันต์วันแม่นะครับขอให้มีความคุณแม่ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับมีความสุขกับลูกๆของเราที่บ้านแบบนี้ด้วยวันนี้ก็สวัสดีครับลาไปกันไปก่อนสวัสดีครับ